oh เป็นประวัติศาสตร์บ้านนี้มีแต่สองโซดีมีไซส์พีน่น้องเอ๋ยบึบบ้งบึ่งค่ะบึ่งบิ๊กฟิตกับดัดดี้นุ่นมันนี้หมานแห,งห้งดาฮาัวตโต้ว,วตวที่หกกำลังจะมาเนาะว้าว เดี๋ยวเดี๋ยวว้าวอู้อู้ตัวใหญ่ว้าวว้าวว้ยไงท้องแองแหลกปะซีวันวันวานจ้อยเนาะลงไปเด้อลูกไปลงไปเด้อ Oh my god. อเมริกาพี่น้องเลยหอายุหากินตามเคยเนาะมือพักเวียบพักงาน ย,ยังไงแต่อาผู้มืตัวยังไงก็อนนี้เนาะ ถามรเครื่องว่าบอม,มานั้นเนาะลูกเขไม่ไปแย่ <laughs> ลูกเต้าดาวดากสนแข้งสนขาขานาะดจุม๊มบ่อนี่อินดิพัสเต้นเด้ดจุม๊มบ่อบานจุ๊เนาะเคสึกิยาก,กี้จุมปาก๊ด มันจึงเงินจับ,บสายนี่เดียวเอ้ยมันกินมือด้อ,อนเล็กัดมือเอด,ด้ผู้มอจะมันบรู้จักยากอย่างตัดเบเลยม่หันเออเออันนี้ออ,อ,อ,อเออออยอ นั่นคือสิ่งอิสอตัวเองเดี๋มันตัวใหญ่ๆมันจินคนได้คุณนลูกเอ๋ยขาดเก็บขาดเก็บโอ้ใบตัวเมือไงว้าวจับตัอด้วยใระเบิเลยโอ้ตัวที่หกมีตัวใหญ่จำเต่นี้มีตัวใหญ่ันี่จต มาม<ป>าเ,าเาย้นั่นจะราอ๋อนั่งสามนั่งเย้อุ้ยบรรยากาศดีกว่งามๆเลศิศสเมนแตนไปเลยเปเ่มียนน้ำมูมันห่นได้ตัวใหญ่สำหรักตัวใหญ่ท่กันเป็า แม่ว่าดลมจันาดบง่ายโอเคทุกมานแพงเสาถ้าเป็นตะยูบอหกตัวแล้วโอ้มันนอนด้วยสลับบ้างด้วยสล,ลับบ้างสิเลดแลดน้ำน้ำมันน่ะ าแขนดีม oh, oh. ีเลอดปลาคือป้ายผูแขนเรีงเยงแดงสุดยอดเลยคุณพ,พี่ค่ะ Big Cat Fish in Utah USA พี่น้องลาวเาเลยปาตอนนี้ย่อขึ้นด้วยเนี่ยย่อขึ้นด้โอ้กัเนี่ย เอาเอาเอาเสื้อลำเบ็ดเราเสื้อลำเบ็ดว่าสันเสื้อลำป่าโอ้ยกอดโคกโตมันนี้ขมานด่ตัวใหญ่ว้าเยอะน้ำโลโอ้ยอัดดีดีนะคุณพี่ขา ก็อยากลอยน้ำก้นป่าลักเจ้อนนะลักแน่นๆป่าจังคมปะตายโอ้เหลอยู่เหลือกินพี่น้องเอ๋ยดึงไปปัน่นวัวปั่นควายบานเนี <laughs> ่ย Yeah, yeah. that's so happy. V redu, to ni nihaj luk, to je varno. ได้อีกแล้วตัวใหญ่ได้ท่านูได้อีกแล้ว,วดได้อีกแล้ว้วธรรมชาติอันแสนงามตาพ่นงเลย ายอยู่เด้นะใหญ่อีกแล้วนับถึงวันอีกแล้วว้าวมนกันันแม่ก่เซเว่นเดดดี้วันใหญ่เบอทั้งเกตโตเลยเซเว่น ไปขอนพลติอีกก้นมาสั้นยังโอ้อายมนี่อาคือดูมันแทะมันมัน เจ้าเ i ็ดบิ๊บกแค s ฟิ o ปะโกดปะกกขีิโฟใ่ญยกินเบ็อีกแล้วตอนนี้กินเลิอกละอีกวะเ,เจ็ดมงครึ่งแล้วได้ไอ้ายอคำทางเมือเอ่อปเบาที่เบากำลังมานะนี สามือพักวิ่งพักงานแคปปี้ยังอยู่อยูยมันมนท่ไหโอเคคุณว่าเขากินเยูเราจกับนี้ลูกถิงก็ลาย Alex, yeah, <Dad. S 1> อาเล็กทอมมอนชีตากันได้ลูก <means> mm hmm. โอ้ยมันจีแบกกันเม uh huh. ื่อมันจีหลอนอยู่บอกคุณพี่ขาเอาเอาจีไปแล้วตอนนั้นท่านนี้

วันวันมอสแดดกาลังห่าตอนนี้วันนี้อากาศดีดีสันมุ่งหน้ามาใดนักดาดีเกสถูกดีดีได้เด้อนี่มันไหลค่ะ เราอมไปเอาเอาเอาดีันะเจ็บโตไงแบบไปหลอนบอจะมือละสีหาโตกับเจังสิบวัยแล้วเป่ขโมกุคนละมือนี่ลูกเอ๋ย তোমাৰ সময় তো

นู่บยับบนแล้าโอ๊ยว้าวจะโตหันขึ้นหลายแทะเอาใส่ไว้เถอะ

เต็มแล้วมกัเม่ป็นก็ต้คืท่าีนะป่ามื่อก็แต่นาะว้าวเยี่ยมูยียีลูกจากซอยกับพ่้ซอยบันนี้ตีน้องเลยตปู่อยู่อันยะมาละตึดแหเจ้าตัวเ่อลองไานดานเข้ากระเกันมาละ nó sẽ cứ mai hả bẹp nói phô phí năng ơi This is Friday in the day on time to go home. <Everybody dans spirit> โอ้ยกันเดตู้หมานแท่งพี่น้องเอหยมื้อมันนี่นะหมานแท่งลายเออเออทำใจได้บอแล้วแต่ว่าจะแบกมหมได้บอแค่นั่นแหละแบกเออแบกรถเอาเส้นขึ้นละโซ่ห้าปีจะเป็นคือแบก ไปางเ,นะปเบิร์กันยูเฮนต่อเนาะกลับบ้านแล้วเดินเนาะบายบายจะไม่หนาวไปบเปบิงกันต่อ,อยูเฮนเนาะตอนบ่างอากาศดีกลับบ้านคำมมือน,นี้นะผัวเาเป็นประวัติศาสตร์ที่ได้ป่าเต็มคนะู่เลยเนาะจะตังเจตโต <Wait S 2> ตัว <a S 2> ที่แปดขาดไปแล้วเนาะเบ็ดขาดวันกินี้ we don't bring the extra bucket for the big face Yes กัดโก้เนอะกัดโก้เนอะกัดมือขาดเนอะ We don't bring อีกทางน่าเล่นักเด็ดมัมมี่นักก่อหูจักเราจะโก้โฮมทนไมเป็นกำห้ามเลยลูก็โฮมลายทำจะเป็นกำห้ามเลยเด้ลูกมาแหงมั้ยนี้นะเก็บมูลก่อน บีชุดลูกวะสุดลงน้ำ <laughs> อายกลับบ้านกันเมื่อเบิงป่ามันสิงามจัไหนเนาะ เป็นระเบียบเรียบร้อยท่านพญานี่กินเด้อแฮมเบอร์เกอร์สู่นะวงลูกหวงแต่ลูกพอลูกอ่อนแม่ลูกอ่อนหวงแต่ลูกจัดระเบียบนี่ไ้มันเลือกแกงกันมาหนึ่ับ้าพอด้วยเล็กกันครับพอด้วย nói đồng bưởi đó ta càng cắp nhai cang ừ. à, cắp nhai suốt, suốt, ừ. ใหญ่อีกโอ้โหใหมกันเน็ดยน้องปลาไปารับกันแน wow. ว่ว้าวแคทฟิชไว้ตะกุดนั่นเองเองนะานาะลูกหัวผักงาน เรียบร้อย